สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่อำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรนะครับพาทุกท่านมาชมบรรยากาศของตลาดนัดอำเภอค้อวังหรือว่าตลาดคลองถมอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรนะครับซึ่ง มีของขายเยอะมากๆนะครับเป็นตลาดนัดที่ใหญ่มากๆนะครับอยู่ทางเข้าตลาดสดนะครับตรงนี้ก็เป็นไฟแดง ไฟแดงนะครับเป็นสี่แยกไฟแดงของอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรนะครับ ทางนี้ก็เป็นที่ว่าการอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรทางนี้ไปอำเภอมหาชนะชัย ไปยโสธรได้นะครับทางนี้ก็ไปอำเภอ เครื่องในนะครับไปไฟแดงนะครับนี่ครับตลาด เป็นทางเข้าตลาดสดเทศบาลตำบลค้อวังนะครับซึ่งมีตลาดนัดนะครับเขาเรียกว่าตลาดคลองถมอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรนะครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างในกันครับพาทุกท่านมาชมบรรยากาศของตลาดคลองถมหรือว่าตลาดนัดคลองถมอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรครับ
อันนั้นลำไยแก้วหนึ่งแก้วเล็ก
ปลาเผาครับ ก็แสบครับหนึ่งร้อย ยี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ
แม่เขาเพียงว่ายังว่ามือ
อืม ตลาดนัดอำเภอค้อวังนะครับ คลองถมอำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร โอ้คนหลายแห่งครับพี่น้องครับมื้อนี้ ค้อวังนะครับ ตลาด อุ้ยมื้อนี้คนหลายแห่งครับพี่น้องครับ ตลาดคลองถม อำเภอค้อวัง นี่คือบรรยากาศของตลาดนัดอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรครับพี่น้อง ครับเขากับน้ำนี่หลายแห่งครับ อ้าวผมก็ได้นี่ครับต้มเนื้อแซ่บๆมานะครับถุงหนึ่ง เดี๋ยวจะพาทุกท่านย่างชม บรรยากาศไปข้างนอกคุณละครับพี่น้อง โอ้กับข้าวหลายเป็นตาแซ่บแห้งครับพี่น้องครับเบิ่ง โอ้ โอ้พี่น้องครับ หลายแห้งหลายแห้งของของขายหลายแห้งครับ นี่แหละครับพี่น้องครับบรรยากาศของ ตลาดนัด หรือว่าตลาดคลองถมอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรครับพี่น้องครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับคือบรรยากาศของตลาดนัด หรือว่าตลาดคลองถมอำเภอ ค้อวังจังหวัดยโสธรครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ